ได้ชุดใหม่บัดนี้
โดย
โอ้ พี่น้องเอ้ยใช่นะ
เปลี่ยนใหม่แล้วก็เลย บ่ได้นุ่งมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
นุ่งจะส่งขาลายเนาะเพิ่นให้นุ่งตัวใหม่บัดนี้
แม่น เจ้า
เลยสบายดีเด้อ
เจ้าสวัสดี
<laughs> ลองเลยบ่นี่
ลอกแล้วแล้ว
โอ้ลองเรียบร้อยแล้วสิใส่คืนบัดนี้
สินุ่ง สินุ่งตัวเก่าบัดนี้ แม่น
<laughs> สิใส่ตัวเก่าคืนเนาะ
แม่น
เนาะแบบคือสิลำไร่ลำนาซ้ำเนาะ
โดย
<laughs> เคยบ่เอ้ยเคยไปดำนาอยู่บ่
เคย
ดำอยู่ไส
นาก้อย
เพิ่นรับจ้างบ่เอ้ย
แต่ว่าเอ้ยบ่ได้มีนาบ่
บ่ บ่มี
บ่ได้มีไร่นาเนาะ มีแต่ว่าไปรับจ้างรับหยังนี่เคยไปเนาะ
โดย
เบิดแล้วบ่ใช้ยังอยู่ <laughs> เตรียมโต๊ะเตรียมตั่งมาละบาดนี้ แดงคักอีหลีโต๊ะเพิ่นก็เนาะ
อย่าเอาไปเลย
กำลังเตรียมกับข้าวพี่น้องเนาะเตรียมกับข้าวสู่ช่างกินก่อน ช่วงแลงๆแล้วก็จั่ง กลับบ้านแล้วก็แม่น อาบน้ำพักผ่อนนอนแล้วนะเนาะ <laughs> ก็บ่ได้ยากหากินข้าวแลงมื้อนี้เนาะช่างเนาะ พี่น้องเอ้ย พบพ้อกันยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อตอนค่ำๆเนาะอากาศเย็นๆโชยมาพี่น้องเอ้ยเนาะอากาศเริ่ม หน้าหนาวเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะดูแลสุขภาพกันแหน่เด้อเนาะทางพ่อพี่น้อง FC พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจั่งใดเด้เนาะทางฝั่งไทยเนาะทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยตอนนี้หนาวคือกันนะบ่ทางบ้านบ่แสนหนาวได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะอากาศหนาวเย็นแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คนพบพ้อกับช่องบ่าวแสนบ้านเฮาคือเก่าคือเดิมเนาะตอนค่ำๆยามแลงเนาะหลายผู้หลายคนก็มา เบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะทางบ่าวเตียงบ่าวลีเนาะทีมงานทุกคนก็มา ตุ้มมาโฮมอยู่นี่คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันอยู่เรือนของทางเอื้อยแต๋วคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ โอ้ ตัวมาอีกวันนี้พูพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเอาหัวบัวขึ้นเดี๋ยวได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เสาบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังเฮ็ดได้ เสาหนึ่งเนาะยังสิมีอีกเสาคู่อยู่เด้นี่พี่น้องเอ้ย งามๆเลยนะพี่น้องเนาะ โอ้ทางช่างเพิ่นก็กำลัง ตอกแบบเนาะอันนี้เนาะ สบายดีเด้อช่างเด้อ โอ้ย <laughs> ช่วงยามมื้อแลงเนาะ โอ้แน่คักอีหลีนี่เนาะ <laughs> แน่คักอีหลีพี่น้องเอ้ยทางช่างเพิ่นเนาะอ๋อเพิ่นกำลัง ตอกแบบพี่น้องเอ้ยเนาะตอกแบบสิเทคาน กำแพงบ้านเอื้อยจอยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ โตพี่น้องเอ้ย คักแน่ดีบาดนี้เนาะ โอ้กำลัง กลุ่มกันอยู่ทางนี้กันเนาะ โตโอ้ ยังบาดนี้เนาะดึงหน้าดึงดัง <laughs> มันยังบ่เข้าเนาะยังบ่เข้าเข้าที่เข้าทางเพิ่น <laughs> สบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
โดย โอ้ปลุกจนแต่เช้าฮอดค่ำเนาะ
สอนคำมาแต่ เทคานโรงเรียนแล้วมาพี่
อ๋ออันไปเฮ็ดเวียกอยู่โรงเรียน
นั่นแหละ
แล้วก็มานี่เลย
มานี่เลย้
โอ ฮอดไสแล้วโรงเรียน
เทคานแล้วแล้วยังแต่บ่ได้เอาดินคูน
ดึงเข้าแบบนี้บ่
เขาแบบนี้แหละ
อ๋อ
เทมานี่แล้วก็เพิ่นว่า ให้ม้างโรงเรียนนี่ก็ได้ม้างเอาสังสีออกหมดเลย
ม้าง อ๋อม้างอัน
สังสี
ตัวเก่าหั้น
เจ้าเก่า
ไหนสิมุงใหม่
แล้วให้เอาไม้นั้นมามุงหลังไม้นี่พอได้ช้อน้เพิ่นว่า
โอ เอาไม้จากหั้นเนาะ
นั่นแหละ
แล้วช่วงนี้เพิ่นสอนอยู่ไสซะ
อย่าง ที่ได้ช้อนอยู่ห่มกงไม้
<laughs> อ๋อแบบว่า อยู่ให้แบบว่าสอนอยู่ข้างนอก
นั่นแหละ
ท่าก่อน
เออ
สามได้โรงเรียนใหม่
นั่นแหละ
อ๋อ
มื้อนี้ก็สิม้างเอาคือเอาข้าวมันออกหมด
อ๋อโดย แปลว่าม้างเอาคือเอาคางให้เลย
นั่นแหละ
เนาะ
พอได้มุงห้องนึงก็ยาเพิ่นว่าพอได้ช้อน
<laughs> แต่เล็กแต่น้อยเนาะ
ปูพื้นก้อนเพิ่นว่า
<laughs> เออให้ว่าตั้งขึ้นแล้วก็ไล่ปูพื้นบ่หยังก็ฝาก็ยังมานำหลังเนาะ
น้ำหลัง
โอ้โดย
พอได้ช้อนเพิ่นว่าบ่ให้ขาด
อาๆๆดีใจนำดีใจนำเนาะอยู่ในบ้านก็มีโรงร่ำโรงเรียน
แล้วว่าจะญาติเวลาให้ของรวมเนี่ย
ที่ดีนะบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ว่าพี่นะ
<laughs> เป็นของรวมแน่ไปพุ่นมาพี่แน่เนาะ
ได้กัน
เออ
อันใดก็ให้ได้หมดนะ
เออๆๆอ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดไม้บัดนี้เนาะ โอ้โดย ผมกำลังใส่พี่น้องเอ้ยทางนี้ก็เนาะ เปเลยบ่บัดนี้ ป๊าคานก็คล้ายคักอีหลีเนาะนี่เนาะ คานแบบมาตรฐานได้เลยพี่น้องเนาะแบบบ่ได้เป็นว่าเหล็กเสียบแล้วก็เอาเหล็กขัดๆกันไปเนาะ <laughs> โอ้ถือว่าสร้างนี่ คักแน่ดีพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเนาะมาตรฐานคักอีหลี
ง่ายๆค่อยๆ
โอ้ เนาะไปเข้าไปเบิ่งกันทางในเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อา มาเอามาเบิ่งอันทางในพี่บาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย แน่ดีดอเนาะโอ้ทางนี้ก็เพิ่นพากันนั่น กบไม้กบตอกไว้อยู่พี่น้องเอ้ย ครบเรียบร้อยแล้วบ่นี่ช่าง มาครบไปแล้วบัดนี้เนาะ มาครบพี่น้องเอ้ยทั้งไม้เซลล่าเนาะไม้เซลล่าก็มี ครบเบิดแล้วมีแต่ขึ้นมื้อใดนี่
จังว่าพังมื้ออื่นเนี่ย
โอ้
ที่ได้ไปมั่งอันโรงเรียนนำแน่นี่
โอ้สิไปโรงเรียนก่อนแล้วก็จังมาพี่เนาะ อันนี้สิเทไว้เลยบ่นี่ ตีแบบไว้ก่อนเนาะ ประกอบไว้ก่อน โอ้แบบประกอบไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย มาทางนี้ก่อนเนาะ แม่งบัดนี่คือ สร้างมาแต่ไสเด้กำลังเปลี่ยนชุดบ่อันนี้เนาะเปลี่ยนเสื้ออยู่วับๆอันนี้เนาะ
เพิ่นซื้อเครื่องมาฝาก
แล้วชุดใหม่บัดนี้
เลย
โอ้ พี่น้องเอ้ยใช่นะ
ใหม่เลยก็เลย บ่ได้ลงมาเฮ็ดเวียก
นุ่งจะส่งขาลายเนาะเพิ่นให้นุ่งตัวใหม่บัดนี้
เจ้า
เด้อสบายดีเด้อ
สวัสดี
<laughs> ลองเลยบ่นี่
ลอกแล้ว
โอ้ลองเรียบร้อยแล้วสิใส่คืนบัดนี้ <laughs> สิใส่ตัวเก่าคืนเนาะ
สินุ่ง สินุ่งตัวเก่า แม่น แม่น
โอ้โดย
ใหม่ๆพุ่นแล้ว
<laughs> โอ้ยจังว่าบ่นุ่งใช่บ่จ๊ะ
นุ่งแล้ว
เอาอย่าว่าแพงเนาะ
บ่แล้วมื้ออื่นก็นุ่งมา ก่อน
แต่ว่ามันใหม่เดี๋ยวบ่กล้าใช้เลยเนาะ แต่ว่าเอามือเราสิใส่ตู้ไว้เนาะ
บ่แล้วได้ 2-3 ตัวนี่ก็นุ่งมา
<laughs> อ๋อพี่น้องเนาะเพิ่นซื้อมาให้ก็ใช้แล้วว่าเนาะ
แนวมัน
มันขายก็ซื้อใหม่เนาะ
เลย มันก็หลายปีแล้ว2-3
พี่น้องเอ้ย
ปีแล้ว
<laughs> เนาะ มันกำลังลองชุดใหม่พี่น้องเมื่อกี้นี่ก็ได้เนาะ วานนี่เห็นมันใส่ส่งมัน ขาดตัวพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้ก็ยังขาดอยู่คือเก่าเลยตัวนี้เนาะ
ขาดนั่นแหละ
ขาดคือกันตัวนี้ก็เนาะ
ขาดคือกัน
โอ้คุ้มไปดีนะใส่ส่งใจตัวเนาะ
มันบ่มีก็ใช้ไป
<laughs>
แกมันไหม
ยังสิกบไม้ต่อบ่บัดนี้ แบบว่ากาดขึ้นนี่เลยอันนี้เนาะ ป้าไม้ร้อยดีเนาะ หน้าใหญ่คักดีหน้า15บ่นี่
แม่น
โอ้หน้า15ไม้ยางอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ไม้ยางอย่างดีพี่น้องเอ้ย ໄດ້ຕໍ່ບໍ່ຊ່າງ?
ບໍ່ແລ້ວ ໄມ້ຄືໄມ້ ແບບ ຄັນວ່າຊິຍົວຈະໄດ້ຕໍ່ ໄມ້ຄືມັນໂຕນີ້ຫັ້ນບໍ່ໄດ້ຕໍ່
ແບບວ່າຊູດຽວເລີຍ.
ເປັນໄມ້ຫ້ອຍແລ້ວບໍ່ຕໍ່ ໄມ້ຄືມາທາງນີ້ກັບຊິຍົວແລ້ວຕໍ່. ໃຊ່ ໂຕນີ້
ໂດຍ ໂດຍ ແບບຊູດຽວເລີຍເນາະ.
ໂຕໄມ້ຫ້ອຍຊົ່ວດຽວເລີຍ.
ໂດຍ ໜ້າໃຫຍ່ຄັກອີ່ຫຼີ. ສັ່ງມາແຕ່ໂຮງຮຽນພຸ້ນບໍ່ນີ້ໄມ້?
ພຸ້ນແຫຼະ ເຊໂນພຸ້ນແຫຼະ.
ມາແຕ່ເຊໂນພຸ້ນ.
ແມ່ນ.
ອໍ ໂທ້ <laughs> ເອີ ດີ
ຕັ້ງໄມ້ຄືຂຶ້ນແລ້ວ ເອົາໄມ້ຫ້ອຍມາຈ້ຳຜູ້ນີ້ພໍດີ ໄມ້ຊິຍົວມາວາງເທິງເດ້ ໄປຈະໄປຕໍ່ແຕ່ໄມ້ທາງຂ້າງນີ້ ທາງຂ້າງນີ້ບໍ່ໄດ້ຕໍ່ ໄຫຼພໍດີເລີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ຖ້າເບິ່ງບັດເອົາຂຶ້ນເນາະຊ່າງເນາະ.
ແມ່ນ.
ວ່າຊິເປັນແນວໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກະກຳລັງກົບ ກຳລັງເຫຼົາໃຫ້ມັນງາມພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ມັນກ້ຽງເນາະ. ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວຊະ. ແຕ່ວ່າຂຶ້ນໂຄງນີ້ຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າມື້ໃດຊິໄດ້ຂຶ້ນເນາະ.
ມື້ແລງ ຕອນແລງມື້ອື່ນບໍ່ ມື້ອື່ນກ່ອນ.
ອໍ
ຈັກສອງສາມເຊັນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ລ້ານແລ້ວກ່ອນ ຂຶ້ນໄປຟາດໄມ້ຫ້ອຍກ່ອນ.
<laughs> ຈັກຊິໄປໂຮງຮຽນແດ່ ຈັກຊິມານີ້ແດ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
<laughs>
ໄປຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ ເຮັດໄປເລື້ອຍເນາະ. ໂອ້ ໄຟກຸ້ມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝຸ່ນແຕກຄວັນກຸ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂທ້ ໂອ້ ຊ່າງທາງນັ້ນແຫຼະເນາະ. <laughs> ຈັກໂມງຊ່າງເມືອແຕ່ລະມື້ນີ້?
5 ໂມງ
5 ໂມງ. ຈັກໜ້ອຍກໍໄດ້ເວລາເດ້ເນາະ.
ຈັກໜ້ອຍກໍໄດ້ເວລາແລ້ວ ຈັກໜ້ອຍກໍເມືອ.
ໂອ້ ແລ້ວກໍມື້ອື່ນຈະມາໃໝ່ເນາະ. ໂດຍ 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 ເອົາມາທາງນີ້ກ່ອນນະຊ່າງເດີ. ໂອ້ ໂອ້ ທາງນີ້ລົງຄັກປານຫຍັງບາດນີ້ເນາະ. ໂອ້ ໂຕ ຫຍັງນະ ພາກັນຫຼິ້ນຂີ້ຕົມບໍ່ນະ? ສະບາຍດີເດີ ວ່າສະດີ ສະບາຍດີເອີຍ. <laughs> ໂອ້ ເອົາໄມ້ທາງລົງບາດນີ້ເນາະ.
ຂໍອະນຸຍາດວ່າແຊນອັນກັບ
ເອົາໄມ້ທາງລົງບາດນີ້.
ຕ້ອນເສື້ອໃຫ້ກ່ອນບາດນີ້.
ຕ້ອນໃຫ້ເສື້ອໃຫ້ຄັກແນ່.
ໂອ້ຍ ເຫັນລາວຫຼິ້ນຄືເປັນຕາຄັກ
ກໍເລີຍຍັງມາຫຼິ້ນນຳກັນບາດນີ້.
ຄັກຢູ່
ຄັກຢູ່ບໍ່ເອີຍ?
ອະດີດຕອນຍັງນ້ອຍວ່າແທ້ ຕົມເດ້.
ເຮົາເອົາຖ້ວຍເອົາຫຍັງມາຕັກໃສ່ໄດ້ບາດນີ້ເນາະ. <laughs> ບໍ່ໄດ້ ເຮົາຄືໄດ້ເຫັນວ່າແທງລົງໄປບໍ່ຊີ້ໄດ້ ໃຫ້ນ້ຳມັນລົງບໍ່? ເພາະວ່າເຮົາຕຳກ່ອນນະ ມັນນີ້ມັນແໜ້ນທັງເທິງນະ ມັນນ້ຳບໍ່ລົງ. ໂອ້ ມື້ນີ້ກໍເລີຍໄດ້ເອົາສຽມມາແທງມາຫຍັງລົງໜ້ອຍເນາະ. ເປີດນ້ຳເລີຍຊິບໍ່ນີ້? ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທີແລກມັນບໍ່ແມ່ນຍາມຝົນເນາະ ແຕ່ວ່າຍາມຝົນນີ້ບໍ່ໄດ້ຊີໄປຊີ້ເນາະ. <laughs> ຈັ່ງວ່າຝົນຕົກ ຄືວ່າແລ້ວແຕ່ຈັງຫວະໄດ້ເນາະ. ຄັນເພິ່ນຂຶ້ນໂຄງຫຼັງຄາກ່ອນກະ ໂອ້ຍ ຄືວ່າໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະແມ່ນໄດ້ເປີດໃສ່ຄືເກົ່າ. ລົງຢູ່ບໍ່ ເວົ້າໃສ່ດີ?
ປຸ້ຍບໍ່ແທ້
ນີ້ປຸ້ຍບໍ່?
ກັບທຳງານໄດ້ບໍ່ແທ້? ຫຼືວ່າຄືຊິນ້ຳເປັນນ້ຳຂ່ອຍນ້ຳໜັກຫຼາຍບໍ່ເນາະ?
ມັນກໍເລີຍລົງໄວ.
ແມ່ນ ແມ່ນຢູ່ບໍ່ເນາະ?
<laughs> ຍັງຊິບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ເອື້ອຍວ່າແມ່ນຢູ່ເດ້.
ໂອ້ ຜູ້ທາງເອື້ອຍ
ເພິ່ນກໍເອົານ້ຳມາໃສ່ບັດນີ້.
ລະວັງຕີນເດີເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເອົາສຽມຊ້ຳທາງນີ້ກັນເນາະ. ຖືວ່າສີ່ຫ້ອງນັ້ນນະແລ້ວແລ້ວບໍ່ເອີຍ?
ແລ້ວລະ.
ອໍ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ເພາະນ້ຳນີ້ເປີດໄດ້ຊ່ຳນີ້ຕະຫຼອດເລີຍແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ ຊິໝົດແລ້ວ.
ຊິໝົດແລ້ວບໍ່ນີ້ນະ?
ໂດຍ ແລ້ວກໍຖ້າອີກກ່ອນ.
ແບບວ່າມັນໃກ້ຊິໝົດແລ້ວກໍໂຈະອີກຄາວໜຶ່ງກ່ອນ.
ປິດໄວ້ກ່ອນ.
ນີ້ຍັງໄດ້ຢູ່ເນາະ. ໂອ້ໂຫ ພີ່ນ້ອງ
ຂ້ອຍແຮງຊ່ຳນີ້ວ່າຊັ້ນ
ເນາະ ແຮງຊ່ຳນີ້ເນາະນີ້.
ດຽວລາວຢຽບໄປແລ້ວບາດ.
ໂອ້ ນວດຄັກອີ່ຫຼີ. ໂອ້ຍ ລົງຄັກປານຫຍັງບາດນີ້. <laughs> ຄັນບໍ່ຊີລົງບໍ່ຊີກໍມັນບໍ່ແໜ້ນເນາະເນາະ. ບໍ່ລົງເນາະ. ເຮົາເປີດນ້ຳໃສ່ກໍຊື່ໆຢູ່ແມ່ນບໍ່?
ຮອບກ່ອນເຮົາຕຳນີ້ບໍ່ແຊນ. ເຮົາ
ຕຳແລ້ວມັນແໜ້ນກ່ອນບາດນີ້.
ແໜ້ນທາງເທິງເນາະ.
ບັດນີ້ມາຕຳໃຫ້ມັນແໜ້ນແລ້ວມາເຈາະຮູມັນບັດນີ້.
ມັນລຸກ ມັນໂບໄດ້ໄໝ? ມັນເປັນໂພງເດ້.
ໂອ້ ນວດຄັກອີ່ຫຼີເນາະນີ້ເນາະ.
ໂຄ້ງກັນບໍ່ແຊນ.
ອໍ ໂທ້ ໂອ້ ຍັງສອງຫ້ອງບັດນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າຕອນນັ້ນແລ້ວແລ້ວບໍ່ເອື້ອຍ?
ແລ້ວໝົດແລ້ວ.
ເນາະ ແບບຄືຊິດຳໄຮ່ດຳນາຊ້ຳເນາະ. ເຄີຍບໍ່ເອື້ອຍ ເຄີຍໄປດຳນາຢູ່ບໍ່?
ເຄີຍ.
ດຳຢູ່ໃສ?
ເພິ່ນຮັບຈ້າງບໍ່ເອື້ອຍ?
ແຕ່ວ່າເອື້ອຍບໍ່ໄດ້ມີນາບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ມີ.
ບໍ່ໄດ້ມີໄຮ່ນາເນາະ. ມີແຕ່ວ່າໄປຮັບຈ້າງນຳຫຍັງນີ້ເຄີຍໄປເນາະ. ເບິດແລ້ວບໍ່? ໃສ ຍັງຢູ່. <laughs> ຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ສີ່ເດີນະ. ສີ່ຫົວ.
ຍັງແຈນີ້ບາດນີ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າແຈນີ້ລົງເບິດແລ້ວແຈນີ້. ໂອ້ ນວດຄັກອີ່ຫຼີອັນນີ້.
ເສືອປອງນີ້.
ເສືອປອງທາງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ເຮັດໄປເລື້ອຍໆເນາະເອີຍເນາະ ມື້ເລັກມື້ນ້ອຍ ມື້ນີ້. ແຕ່ວ່າເຊົ້ານີ້ນະ ຕັ້ງແຕ່ເລີ່ມພຸ້ນບໍ່? ເລີ່ມຫ້ອງແລກພຸ້ນບໍ່? ຊ່ອຍກັນຫຼາຍຄົນ ມາຜູ້ເລັກຜູ້ນ້ອຍ ແລ້ວກໍມາຊ່ອຍກັນເນາະ.
ກຽມພາເຂົ້າກ່ອນ.
ເອີ ອັນໃດກໍ
ໃຫ້ທາງພໍ່ຊ່າງບໍ່?
ຮະ?
ຕຽມພາເຂົ້າໃຫ້ທາງພໍ່ຊ່າງ.
ອໍ
ກິນນຳກັນເລີຍ.
ໂອ້ ໂດຍ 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 ໂດຍ. ໂອ້ ຊ່າງເພິ່ນຊິເມືອແຫຼະ ເພິ່ນກໍເລີຍຊິຕຽມພາເຂົ້າ. ມີຫຍັງເດ້ສູ່ຊ່າງກິນມື້ນີ້ເນາະ?
ແກງໜໍ່ໄມ້.
ໂອ້ ຄັກແລ້ວຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປ ພໍສະດີ
ເນ
າະ ໄປທາງເອື້ອຍເພິ່ນຊິຕຽມພາເຂົ້າສູ່ຊ່າງໆກິນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕົວນີ້ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ລົງຄັກເດ້ນີ້ເນາະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຈັບ. ໄດ້ເວລາແລ້ວບັດນີ້ເນາະ. ເກັບອຸປະກອນແຫຼະ ທາງຊ່າງກັນນະ.
ເວລາ
ເຖິງເວລາແລ້ວເນາະ ກັບບ້ານແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອຸປະກອນນີ້ກໍເອົາເມືອບໍ່ ຫຼືວ່າປະໄວ້ນີ້?
ເມືອແຫຼະ ປະແນ່.
ເອົາເມືອແດ່ ປະແດ່ເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເອົາໄວ້ຫຼາຍໂພດ ກໍຢ້ານເຂົາຮັກສາບໍ່
<laughs> ໂຕະຕັ້ງພີ່ນ້ອງເນາະ ຕຽມໂຕະຕຽມຕັ້ງມາລະບາດນີ້. ແດງຄັກອີ່ຫຼີໂຕະເພິ່ນກະເນາະ.
ຈັດເອົາໄປເລີຍ ເອົາ
ເອົ້າ ເພິ່ນວ່າຈັ່ງໃດເດ້ ຈັກໜ້ອຍກ່ອນບໍ່ ຖ້າກ່ອນບໍ່ ຊິບໍ່? <laughs> ຖ້າຈັກໜ້ອຍກ່ອນຈັ່ງເມືອວ່າຊັ້ນ ກິນເຂົ້າກ່ອນບໍ່? <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນເວົ້າພາສາເພິ່ນບໍ່ແມ່ນມຶນຕຶບເລີຍ <laughs> ມຶນຕຶບເລີຍ.
ວ່າຈັ່ງຈູ
ກິນເຂົ້າກ່ອນຈຶ່ງເມືອ.
ອໍ ກິນເຂົ້າກ່ອນຈັ່ງເມືອເນາະ.
ຈະໂຣຍ ຈະໂຣຍ
ຈະໂລຍ ຈະໂລຍຫຍັງເກາະ?
ຈະໂຣຍກິນເຂົ້າ.
ຈະໂລຍນີ້ຄືກິນເຂົ້າເນາະ. ເມືອເດ້ຊະ?
ເມືອຈູ
ຈູ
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 ຈູດົງ
ຈູດົງ. <laughs> ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນເວົ້າພາສາບ້ານເພິ່ນເນາະ. ອໍ ໄດ້ຫຍັງເດ້ນີ້ເນາະ?
ປາ
ປີ້ງປາໂຕໃຫຍ່. ປາເຜົາພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ກຳລັງຕຽມເນາະ. ໜໍ່ໄມ້ມາຕັ້ງແຕ່ເພິ່ນບໍ່ເອື້ອຍ ຕັ້ງແຕ່ວ່າ ເນາະ ທາງເອື້ອຍເພິ່ນກຳລັງຕຽມກັບເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕຽມກັບເຂົ້າສູ່ຊ່າງກິນກ່ອນ. ຊ່ວງແລງໆ ແລ້ວກໍຈັ່ງກັບບ້ານ ແລ້ວກໍແມ່ນອາບນ້ຳພັກຜ່ອນນອນນັ້ນເນາະ. <laughs> ກໍບໍ່ໄດ້ຍາກຫາກິນເຂົ້າແລງເມືອນີ້ເນາະ ຊ່າງເນາະ. ກິນແລ້ວແລ້ວກໍແມ່ນເມືອອາບນ້ຳພັກຜ່ອນ ມື້ອື່ນກໍມາສູ່ງານຕໍ່ອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເຂົ້າປາ ໂອ້ ປາມາແຕ່ເຊໂນພຸ້ນເດ້ນີ້ເນາະ ແມ່ນບໍ່ເອື້ອຍ? ໃຜຊື້ມາຕ້ອນອັນນີ້?
โอ้ปลาเผาเนาะ โดย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นกำลังเตรียมผ้าขาวผ้าน้ำสู่ทางสร้างกินเนาะ กินข้าวเรียบร้อยแล้วก็จังเมื่อบัดนี้ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเพิ่นเลย
นี่ มันจะบาดเจ้าคนตี ไปชื่อเมื่อหรือว่า
ตัว แบบ
ปลาย่างปลาเผาติ
ใส่กระชามมาโลดนี่เนาะ
แค่เข้าก็ได้เดินนำ
<laughs> น้ำ <laughs> แบบซี้เนาะ ทางเอื้อยเพิ่นก็สิเมื่อก็แต่งพาข้าวสู่กินเลยพี่น้องเมื่อฮอดเรือนก็แม่น อาบน้ำพักผ่อนเลยเนาะ อยู่บ้านบ่คืออยู่ไร่อยู่นาอยู่นาบ่
นอนอยู่หน้า
นอนนาบ่
เผาเข่าบ่พอ เผาเข่าบ่
เข้าก็ จะมาปีแล้วเป็ดไก่เมียเขาบัดอยู่ในไร่ในนาแน่
อยู่นาก็ดื้ออยู่นาเนาะ
คันจะปะไปก็ เสียเลยนี่
มีขี้ลักอยู่บ่อยู่บ้านนี่ก็ได้
โอ้ยบ่ได้มีดอกเขาเอาซื่อๆดอกอันนี้
เอาซื่อๆเอาไปบ่คอบ่
เอาแบบบ่บอกบ่หยัง
<laughs> มีแต่เจ้าของมันมาเอาเลยติ
บ่บางเทื่อเพิ่นขออยากได้พอเฮาบ่ฮู้เด้บ่เชื่อว่าไปละขอเด้อไก่นี่เอาโลดสิก็มีเนาะ
เออ มี แต่เจ้าของมันมาเอาเลยบ่
เจ้าของบ่ยังบ่ฮู้เด้
หากบ่ได้ไกลดอกนาก็ใกล้ๆนี้ก็สิว่า
เออ
โดยหากบ่ได้ไกลเนาะ
อืม เป็นจั่งใดบาดนี้เนาะ
ทั้งพ่อสร้างที่เหลือเพิ่นนอนอยู่เฮือนบ่
อยู่เพิ่นแล้วเพิ่น
นั่นน่ะลูกชาย
โดย
เพิ่นมีผู้นอน
นอนนี่ เดี๋ยวนั้นนอนก็เขาบ่หลอกบ่ไล่กันนอนกัน
โดย <laughs>
เต็มทง
อ๋อใกล้กันบ่
ใกล้กันกับของน้าบ่ไล่บ่
แดนแต่แดนให้นาติดกันก็บ่ไล่กัน
เออ
บ่ได้นอนอยู่หน้านี่สบายนิดนึงเพราะว่ามันซอกหลีก คันอยู่ในทางเลยเสี่ยงคันอยู่ในทางเลขเก่า
เออ
เสี่ยงเพราะว่ารถเขาแล่นกลางค่ำกลางคืนนี่เว้า
โอ้รถแล่นตลอดเนาะ
คำว่ามันก็เว้ายกตัวอย่างเนาะมันคือเว้าแล้วหนึ่งมาคนรู้จักสองมาคนบ่รู้จักเพราะมันใกล้ทางเนาะมีหยังก็เครื่องรับประกันนี่มันแบบว่าเครื่องมันหยังก็ยาเขาใกล้ทางเขาเอาไปสลดวิทย์เลย
มันอยู่หม้อเนาะ
มันหม้อทางเนาะพ่อเนาะ
ยากได้หมอทางเพราะว่าทางมันดีเด้ไป
เออจับไปได้แม่นมิดจีดี
โดย
นำก็บ่ทันเขา
อื
นะ
เสี่ยงคัน
ม
ตอนนั้นจะได้กู
แต่ว่าขี้ไล่พอได้รัดหันรัดนี่เนาะ
เออแม่น
อืม
ส่วนหลายมัน
โดย
ใกล้ทางเลยเสี่ยง
อื ม
โดย
เขาไปเลยจักสิไปนำอยู่ไสแหละทางก็ดีขี่รถไปเลยจักสิไปทางใด
<laughs> โดยอ้าวพี่น้องเนาะเครียดหยังเด้เนาะพี่น้องเอ้ยทางลูกเอื้อยเพิ่นเนาะ <laughs> ไปๆซะพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวทางบ่แสนก็สิได้ขอตัวลำลาไปก่อนบัดนี้เนาะเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็กำลังกะเกียม
เอา
พาข้าวพาน้ำมาสู่ทางสร้างเพิ่นกินแล้วก็
เกียงเดียวว่าจำเลย ปืน
ทางสร้างเพิ่นก็สิได้เมื่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาตาต่อติดตามในคลิปต่อไปอีกเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อในคลิปต่อไปเนาะฝากพี่ฝากน้อง
นี่
พี่น้องเนาะ มันหาบฟืนมาแต่ไร่แต่นา <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ เกิบก็บ่ใส่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา โอเคแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดก็ทางบ่แสนสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ทางเอื้อยเพิ่นก็กำลังกะเกียมพาข้าวพาน้ำมาสู่ช่างพี่น้องเอ้ย แล้วก็ยากลูกนำแน่เนาะ ช่วงตอนแลงๆ เพิ่นก็บ่ค่อยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกเพิ่นก็เนาะ ทางช่างเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้ว แล้วก็จั่งสิได้เดินทางกลับบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาเนาะ ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจทางบ่แสนให้เด้อเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ สำหรับคลิปนี้สิได้ลาไปก่อนเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วเนาะ สบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ